ครับนมัสการพระอาจารย์นะครับผมผมมามาฝึกกับพระอาจารย์เป็นรอบที่สามครั้งนี้นะครับ ก็ มีปัญหาในเรื่องการรู้ตัวทั่วพร้อม นะครับเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องการจมการ การจมอะครับครับมีมีแค่นั้นนะครับว่าจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มไหมในการ รู้ตัวทั่วพร้อมนะครับดูกว้างๆครับดูตลอดเวลาครับ
อ๋อ อืมอืม อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยลองดูนะทุกคนลองนั่งนั่งดูนะ จะให้สังเกตระหว่าง รู้พอรู้รู้ทั่วพร้อม กับรู้เป็นจุดๆรู้ทั่วพร้อมกับรู้เป็นจุดๆมีความต่างกันยังไง เอาลองมือวางไว้ที่นี่ดิ ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจสนใจที่มืออย่างเดียว สนใจที่มืออย่างลองพลิกคว่ำดูสิสนใจที่มือเนี่ยข้างนี้มันพลิก แล้วก็คว่ำ แล้วก็คว่ำ โอเค รู้สึกกับการพลิกคว่ำของมือไหม ดีนะเอาย้ายข้างมาข้างนี้ อ่า ยกขึ้น ยกขึ้น วางลง คว่ำ ยกขึ้น วางลง คว่ำ ทางนี้ พลิกคว่ำยกขึ้น วางลงแล้วก็คว่ำ ยกขึ้น วางลงแล้วก็คว่ำ โอเคนี่อย่างหนึ่งนะ สังเกตนะมันสนใจมือข้างนี้บ้าง ข้างนี้บ้าง อ่า อ่ะทีนี้ ลองรู้ซิว่าเนี่ยเห็นเห็นสภาพร่างกายทั้งหมดเลย มันนั่งอยู่ในท่าใด บางคนนั่งพับเพียบเห็นการพับเพียบ บางคนนั่งสมาธิเห็นการนั่งสมาธิที่เห็นทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าปลายเท้าเลยในท่านี้นะ ไอ้ท่านี้เห็นอย่างนี้นะตอนนี้เห็นหรือยัง รู้สึกหรือยังถึงความทั่วทั้งตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยรู้สึกหรือยัง อ่ารู้สึกแล้วใช่ไหม มันไม่ได้ไปจุดใดจุดหนึ่งแบบเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มันอยู่ที่ฝ่ามือ ทั้งสองข้างแต่มันอาจจะไม่รู้ส่วนอื่นๆเช่น ส่วนอื่นๆอาจจะ อาจจะไม่ชัดเจนแต่มันชัดเจนที่ฝ่ามืออันนี้ก็รู้สึกตัวที่เป็นจุดๆมือข้างนี้บ้างมือข้างนี้บ้างแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมๆสิ เห็นตัวเองนั่งหรือยัง รู้สึกยังว่าการนั่งของเราเนี่ย มั่นใจยัง ว่านั่งอยู่ นะ ทีนี้เวลามันรู้สึกตัวเนี่ยเราต้องเก็บยกมือไปด้วย พร้อมๆกับยังรู้ทั่วไปไม่ได้ใส่ใจที่มืออย่างเดียวอะ เนี่ย เห็นไหมผมจะนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนะ เห็นการนั่งทั้งหมดพร้อมๆก็เห็นร่างกายที่มีส่วนทั้งของแขนส่วนเดียวของแขนนี่ก็ยังขยับเขยื้อนอยู่เราเห็นส่วนอื่นๆทั้งหมดที่มันนิ่งอยู่ด้วยคู่กันไปเลยอ่ะ เห็นบางส่วนนิ่ง เห็นบางส่วนเคลื่อนเห็นไหม รู้สึกได้ไหม อันนี้ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อม อันนี้ก็รู้สึกตัวเป็นส่วนๆ แยกเป็นได้ไหม แยกได้ไหม โอเคพอเข้าใจนะ อันนี้คือการฝึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม บ่อยๆแล้วทำยังไง
ต้องต้องทำพร้อมกันทั้งสองครั้งหรือว่าแยกกัน มีเงื่อนไข
บางครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ บางครั้งมันก็เห็นพร้อมกัน บางครั้งมัน สังเกตยังไงถ้าเห็นอย่างเงี้ยมันจะชัดเจน แต่เห็น เห็นรวมๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเจน มันจะไม่ค่อยชัดเจนเห็นรวมๆเนี่ยมันจะไม่ชัดเจนหรอกแต่ถ้าเห็นตรงเนี้ยมันจะชัดมือชัดเท้าชัดมือชัดเท้า พอทำบ่อยเข้าไปเข้าบางครั้งมันกระจายไปเห็นทั้งตัวเนี่ย แต่มันไม่ชัดแต่มันเห็น มันเห็นทั้งตัวแต่มันไม่ชัด ไม่ชัดในส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ว่าชัดทั้งตัวเลย เห็นร่างกายมันชัดทั้งตัวที่เวลาเราทำเนี่ยเราอาจจะเห็นทั้งตัวแล้วก็เห็น ตรงนั้นไปด้วยเห็นตรงนั้นไปด้วยเห็นตรงนั้นไปด้วยคู่กันไปเลย ตรงเนี้ยบ่อยๆนะเข้าใจนะ ลองฝึกอย่างเงี้ย ไม่ใช่บางบางครั้งเรายกอยู่ที่มือเนี่ย ถ้ามันลืมมันลืมเลยนะ หายไปไหนไม่รู้เลย อ่ะหายไปก็เริ่มมาใหม่ หายไปก็เริ่มมาใหม่แต่การเริ่มใหม่บางทีเราไปเริ่มที่มือหรือเริ่มที่เท้าบางคนเดินก็อยู่ที่เท้าบางคนนั่งก็อยู่ที่มือ มันจะเริ่มที่มือที่เท้าก่อนที่มือที่เท้าก่อน แล้วบางครั้ง มันก็จะขยายไปแบบรู้เบาๆรู้สบายๆรู้แบบนุ่มหลวม ใช้ได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าทั้งสองอย่างอ่ะมันส่งเสริมให้เรารู้แบบนี้ก็ได้รู้แบบนี้ก็ได้ แบบแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้ดีกว่าแบบนี้แบบนี้ก็ได้ไม่ใช่แย่กว่าแบบนี้ ในการรู้แบบนี้ทั้งสองอย่างเนี่ย มันมันต้องจุดประสงค์ว่าถ้าพูดว่าเอาให้รู้ที่มือนะ มันจะไปสนใจที่มือแต่ไม่สนใจที่รู้ เข้าใจป่ะ เอารู้ที่มือนะรู้ที่เท้านะมันจะสนใจที่เท้าไม่สนใจที่รู้ ถ้าสนใจที่รู้นะ เห็นทั้งมือเห็นทั้งเท้าเห็นทั้งตัวแต่สนใจที่รู้ ว่ากำลังรู้อยู่ เราสนใจไอ้ตัวกำลังรู้อยู่ ไม่ใช่สนใจที่ตัวที่เท้าไอ้กำลังรู้อยู่เนี่ยมันจะทำให้เกิดการรู้สึกตัวทั่วพร้อม แต่ถ้าไปรู้ที่มือบ้างรู้ที่เท้าบ้างบางทีไปไปมาปุ๊บมันไปสนใจที่มือสนใจที่เท้าไม่สนใจว่ากำลังรู้อยู่ แต่ในนั้นน่ะมีกำลังรู้อยู่ไหมมีแต่ความเข้มข้นมันไปที่เท้ากับที่มือมากกว่ากำลังรู้อยู่ ใช่ไหม แต่เราต้องการให้กำลังรู้อยู่มันเข้มข้นกว่ามือกว่าเท้ากว่าร่างกาย ถ้าคิดขึ้นมาปุ๊บออกกำลังรู้คิดอยู่ ไม่ได้ห้ามคิดแต่กำลังรู้ว่าคิดอยู่ เราสนใจที่กำลังรู้อยู่ คนเก่าเนี่ยควรสนใจภาวะเนี่ยว่ากำลังรู้อยู่มากกว่ามือมากกว่าเท้ามากกว่าความคิด แต่ไม่ห้ามมือไม่ให้เท้าไม่ให้ความคิดสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือให้เราฝึกกำลังรู้อยู่ แต่บางคนฝึกไปฝึกมานะ กำลังคิดอยู่ <laughs> ไม่ใช่กำลังรู้อยู่ พอคิดมากำลังคิดอยู่และกำลังแก้มันอยู่กำลังจัดการมันอยู่กำลังทำลายมันอยู่อันนี้ไม่ใช่กำลังรู้อยู่นะถ้ากำลังรู้อยู่จะไม่มีการแก้ไม่มีการจัดการไม่มีการทำลายแต่ปล่อยให้เขาเป็นไตรลักษณ์เอง เพราะเราต้องจำประเด็นดีๆเราศึกไตรลักษณ์สู่ไตรสิกขาใช่ไหมเราก็ต้องปล่อยให้เขาเกิดขึ้นเองเขาหายเองเขาไม่เกี่ยวข้องกับเราเพราะเรา เกี่ยวกับตัวกำลังรู้อยู่ว่าเขาเกิดขึ้นเองเขาก็หายเองเขา เขาเป็นเองเขาเขาดับเองเขาไม่ใช่มีเราทำไม่ใช่เรามีเราไปแก้ไขไม่ใช่เราไปแทรกแซงให้มันเปลี่ยนแต่มันมาแบบไหนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวไปแบบนั้นแหละ โดยเรากำลังรู้การมากำลังรู้การไปของเขาอยู่ให้อยู่กับภาวะกำลังรู้อยู่คนเก่านะ แล้วมันจะเกิดภาวะรู้สึกตัวทั่วพร้อมเองมัน แล้วทำยังไงอ่ะ ถึงจะรู้ได้บ่อยๆคุณต้องติดตามกำลังรู้ให้บ่อยๆกำลังรู้อะไรตอนนี้กำลังรู้นั่งกำลังรู้ เคลื่อนไหว รู้ทั้งหมดเลยมันคิดก็กำลังรู้คิดเข้าใจนะ มีอีกไหม
อ่าจะถามว่าสมมติว่าเรายกมือแล้วกำลังฟังพระอาจารย์สอนอยู่เนี่ย เอ่อความรู้สึกมันมันมันตั้งใจอยู่ที่มันอยู่ที่หูอะแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ไม่ไปรู้สึกอย่างนี้เราต้องยังไงอะคะ
โอ้เข้า
หรือมันรู้สลับกัน
เออใช้ได้ อันนี้ก็กำลังรู้อยู่ทั้ง กำลังรู้อยู่ทั้งมือบ้างกำลังอยู่ทั้งฟังบ้างกำลังรู้อยู่ทั้งคิดบ้าง แต่ถ้าเราเจาะจงโฟกัสไปที่เฮ้ยฟังแล้วต้องคิดนะ นั่นกำลังคิดกำลังฟังแต่ไม่ใช่กำลังรู้
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นสำนวนนะ ไม่ใช่พูดภาษาแบบกวนๆนะ ที่เวลาเราเราฟังไปแล้วสร้างจังหวะปุ๊บเราได้จะทั้งฟังด้วยฝึกกำลังฟังด้วยฝึกกำลังเคลื่อนด้วยแล้วฝึกกำลังรู้ว่ามันรู้หรือมันไม่รู้หรือมันคิดอะไรเห็นไหมว่าไอ้ตัว ฟังก็ดีตัวคิดก็ดีตัวเคลื่อนก็ดีมันไม่ใช่ตัวรู้
ค่ะ
แต่มันเป็นสิ่งที่กำลังถูกรู้ทั้งฟังรู้ทั้งทั้งฟังทั้งคิดทั้งเคลื่อน เราจะเอาทุกนี้มาเป็นเครื่องมือในการฝึก แต่เราเจาะจงไปเฮ้ยจะต้องฟังให้เข้าใจก่อนสิแล้วไปทำ นั่นกำลังคิดอยู่ กำลังคิดฟังให้เข้าใจอ่ะ
ค่ะ
ไอ้การฟังเข้าใจ กับการฝึกกำลังรู้อยู่แล้วเข้าใจมันมีผลต่างกันลิบลับเลยนะ การฝึกฟังเข้าใจเนี่ยมันจะไปส่งเสริมการคิดรู้ แต่กำลังรู้อยู่เนี่ยมันจะส่งเสริมรู้โดยไม่ต้องคิด เรากำลังฝึกแบบนี้ ฝึกแบบนี้ ฉะนั้นฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างช่างมันเถอะ <laughs> แต่ว่าเราต้องทำตัวนี้กำลังรู้อยู่เนี่ยไอ้ตัวกำลังรู้อยู่เนี่ยมันจะฝึกรู้โดยไม่ต้องคิด มันจะส่งเสริมและไอ้การรู้โดยไม่ต้องคิดมันเจอภาวะนั้นจริงไง ฟังจริงเคลื่อนไหวจริงคิดจริงแต่ฉันไม่ไปกับมันจริงๆฉันกำลังดูมันจริงๆนี่ เข้าใจไหม
ค่ะ
อืมนั่นคือจุดประสงค์
ค่ะ แล้วก็ สมมติว่าพอมันมัน มันขยับตัวเองอัตโนมัติแล้วเราไปรู้จังหวะขยับมันก็จะรู้ตรงนั้นชัดใช่ไหมคะหรือว่าเรากำลังฝึกที่จะรู้อยู่
อ่า
แล้วเหมือนจังหวะการรู้มันก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงแล้วก็ตั้งใจใหม่มันก็จะเพิ่มขึ้นทีนี้เวลาฝึกระหว่างวันนะคะ บางทีมันก็รู้แบบเนียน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 จนบางที เอ๊ะลืมรู้หรือเปล่า <laughs> มีความสงสัยตรงนี้เหมือนกันค่ะ
อ่า อันเนี้ย อันนี้มีสองอันไงถ้าเราตั้งใจทำขึ้นเนี่ยมันจะชัดเจน แต่ถ้าปล่อยให้เกิดเองแล้วรู้เนี่ย มันมันรู้อยู่แต่มันไม่ค่อยชัดเจน ที่บอกไป ช่วงไหนที่เราฝึกโอ้ยตั้งใจจะรู้เนี่ยมันจะชัดเจนมากเลย แต่พอเลิกฝึกปุ๊บมันก็รู้เหมือนกันนะแต่มันแผ่วลง มันแผ่วลง ที่ใครบางคนจะทำให้มันชัดเจนอย่างนั้นบ่อยๆบ่อยๆมันจะกลายเป็นเพ่งจ้องประคองรักษาผลักดันไปสู่ความเป็นสมถะแล้วก็สงบ มันจะได้อย่างนั้น สงบบ้าง สงบบ้าง ประคองมันอยู่บ้างอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นตลอดตลอดตลอดนานเข้านั้นมันจะกลายเป็นเข่งเครียดตึง มึน ปวดหัว แล้วจะทะเลาะกับความคิดทะเลาะกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะตรงนี้มันจะไปอย่างนี้ แต่ถ้ามันปล่อยให้เกิดเองเนี่ยมันจะไปสู่กัน ถ้าเราทำไม่เป็นก็จะเผลอเพลินหลงลืม <laughs> ไปนี่อีก ก็เลยต้องเอาสองอันเนี่ยมาจูนกันให้มันพอดี เออตั้งใจบ้างผ่อนลงบ้างเกิดขึ้นเองบ้างทำทำขึ้นบ้างสลับไป สลับไปทั้งคู่เนี่ยแล้วมันจะเกิดภาวะรู้ทั้งเออวิธีรู้อย่างนี้ฉันก็รู้วิธีรู้แบบไม่ต้องให้มันเกิดก่อนแล้วรู้ฉันก็รู้ได้ ทั้งสองส่วนเนี่ยยิ่งเช่นถ้ามันรู้มันเกิดก่อนแล้วรู้เนี่ยมันจะนำไปสู่การเจริญวิปัสสนา ให้มันเกิดก่อนแล้วรู้เกิดก่อนแล้วรู้เกิดก่อนแล้วรู้มันจะเห็นไตรลักษณ์เร็วไอ้ตัวเนี้ย แต่ถ้าทำขึ้นแล้วรู้ทำขึ้นแล้วรู้เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเข้าไปสู่สมถะ ให้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเดินคู่กันไป ไม่อันนี้ แต่อย่าไปแต่อย่าไปเอาอ่ะเฮ้ยมันต้องชัดอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ชัดเนี่ยอย่าไปเอาแบบนั้นถ้าคุณเอาอย่างนั้นคุณจะหลงประเด็นในการฉันจะฝึกให้มันชัดพอไม่ชัดฉันก็ไม่เอารู้สึกว่าฉันไม่ได้ มันรู้เหมือนกันแต่มันรู้แบบหลวมหลวม หลวมหลวม ผ่อนผ่อน สบายสบายเหมือนไม่รู้แต่ก็รู้เหมือนรู้แต่ก็ไม่รู้ มันจะไปเงี้ย แต่ว่าถ้าเราพยายามเน้นในการทำขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกเปรียบเทียบว่าถ้ารู้มันต้องอย่างนี้สิ อย่างนี้ฉันถือว่าไม่รู้ นั่นแสดงคุณเอารู้เอาไม่รู้ คุณเอาอย่างนี้คือเอารู้อย่างนี้และเอาคืออย่างนี้คือไม่รู้ แต่มันมีอะไรอย่างหนึ่งมีสภาวะรู้ที่รู้อย่าง อย่างนี้ฉันก็รู้อย่างนั้นฉันก็รู้ ใช่ไหม รู้อย่างชัดๆฉันก็รู้รู้อย่างไม่ชัดฉันก็รู้ เพราะฉันไม่ได้เอาชัด หรือเอาไม่เอาไม่ชัดแต่ฉันรู้ทั้งชัดและไม่ชัด สังเกตไหม แต่คุณโมแต่ประเด็นเฮ้ยฉันต้องเอาชัดๆนะ แล้วคุณก็จะตีกับไม่ชัด พอบ่อยเข้าบ่อยเข้าคุณจะเริ่มพยายามย้ายมาสู่ความให้มันชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉันรู้สึกฉันได้ชัดแล้วฉันจะมั่นใจว่าฉันได้ฉันรู้สึกฉันได้นะกำลังภาวนาอยู่นะใช่ป่ะ แต่ถ้าคุณเอารู้นะ ชัดก็เป็นอุปกรณ์ให้รู้ไม่ชัดก็เป็นอุปกรณ์ให้รู้เท่านั้นเอง เข้าใจเงื่อนไขนี้ไหมฉันทำไปเลย ทำไปเลย เป็นยังไงก็รู้อย่างนั้น อืม อ่าอ่า อืม โอเค สังเกต อ่า อ่าสังเกตไหมรู้แบบเนี้ย มันก็ไม่ไม่จมอยู่ที่กาย แล้วก็ไม่มาที่คนนี้มากไปแต่มันอยู่ระหว่างกลาง เห็นไหมรู้ที่มันอยู่ระหว่างกลาง แต่บางคนมันจมอยู่ที่กาย ไม่มาที่นี่บางคนมันมาที่นี่แต่ลืมกาย อันเนี้ย เขาเรียกว่ารู้แบบธรรมชาติ ที่เขารู้ทั้งสิ่งที่ไม่กระทบตัวด้วยแล้วรู้ทั้งสิ่งที่รู้ทั้งสิ่งที่ตั้งมั่นด้วยทั้งรู้ทั้งสิ่งที่กำลังไปปรุงแต่งด้วยใช่รู้กายเนี่ยเป็นภาวะที่ตั้งมั่นใช่ไหม รู้กับ รู้กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสเนี่ยเป็นภาวะที่รู้แบบอันนี้ไม่ตั้งมั่น เห็นไหมว่าไอ้ภาวะรู้ตรงนี้ มันจะต่างจากเราจมไว้ที่กาย หรือไปกับสิ่งที่ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเลยจนลืมกายแต่ภาวะเนี้ยก็เป็นภาวะรู้ที่มันลอยตัวออกมาทั้งกายทั้งสิ่งที่ปรุงมาปรุงแต่ง ถ้าเราฝึกหัดให้เขารู้อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเขาจะอยู่ท่ามกลางเรื่องราวเหล่านี้แต่เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้เขาไม่ได้คิดนึกกับเรื่องราวเหล่านี้แต่เขาปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้ดำเนินเรื่องไปจนหายดำเนินเรื่องไปจนหายแต่เขาไม่ได้รู้สึกวุ่นวายกับมันเลย บางคนบางคนไม่เข้าใจก็จะรวบตัวเองไปไว้ที่กายอีก นะ แต่การรู้ที่กาย แล้วค่อยๆฝึกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมารู้ตรงนี้ส่งเสริมตรงนี้แต่ถ้าปล่อยให้ลืมกายไปเลยเดี๋ยวหายเลยไอ้ตัวนี้จะหายไป มันจะไหลไปกับ <laughs> ไหลกับความคิดนึกหมดเลยจนลืมกาย ก็ ให้เชื่อมโยงว่ารู้ที่กาย ด้วยกับรู้สิ่งที่เกิดจากนอกเหนือจากกายมาด้วย ให้รู้ตรงนี้ให้รู้ระหว่างสองอัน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 แต่สนใจแค่รู้ทั้งข้างในและข้างนอกเช่นเวลาเราเดินเนี่ยบางทีเราสร้างจังหวะไว้เนี่ยอยู่กับกายด้วยแล้วก็มีคิดด้วยแต่มีภาวะรู้ที่รู้ทั้งกายด้วยรู้ทั้งคิดด้วยใช่ป่ะให้อยู่กับภาวะรู้ชนิดนั้นน่ะ ไม่ต้องห้ามกายไม่ต้องห้ามคิด แต่ให้รู้ทั้งกายด้วยทั้งคิดด้วยกายด้วยคิดด้วยกายถ้ามันไม่คิดก็รู้ว่ามันไม่คิดด้วยเขาเรียกว่ารู้ทั้งภายนอกและภายในคิดเป็นภายในแต่ร่างกายเป็นภายนอก เราก็รู้ระหว่างเนี้ย ไม่ดิ่งไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้าคนไม่ได้ฝึกนะมันจะคิดมันจะไปจะคิดเลยแล้วลืมกาย หรือบอกให้อยู่กายนะฉันก็จะตัดกายอยู่กับกายโดยไม่ให้คิด แต่ตอนนี้เราปล่อยปล่อยให้เขาเป็นไปตามปกติแต่เราจะแยกรู้ออกมารู้มันจะเริ่มแยกตัวออกมาดู เห็นรู้เห็นแต่ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มแยกตัวมาแยกตัวมา บางคนไม่ค่อยชอบเพราะมันไม่ค่อยสงบ ไม่สงบ นะ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆปุ๊บ มันมันไม่ได้เกิดความสงบแต่มันเกิดความอิสระ ไม่ติดอันนี้ไม่ติดอันนี้แต่เห็นทั้งสองอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆเข้าใจป่ะ
อย่างเช่นถ้าลองเปรียบเทียบกับสมมติก่อนถ้าถ้าเราไม่ได้ฝึกแบบนี้ค่ะการดูหนังเราก็คืออินไปเลย
ลืมกาย
ค่ะแต่ถ้าเราฝึกแบบนี้เราก็รู้หนัง
อ่าใช่ใช่ภาวะรู้มันไม่เข้าไปภาวะจิตมันไม่จมไปกับหนัง เพราะมันมีกายกระดึงไว้ ดึงไว้เขาเรียกว่าดึงเอาไว้รั้งเอาไว้
ต่อเลยได้ไหมคะคือหนูมีเวลาอีกแค่ที่นี่ถึงแค่วันศุกร์ค่ะ
อย่า
มีโอกาสได้ปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียน
โอเค
ครูบาอาจารย์แต่ว่า แค่ที่หนูมาถามที่หนูจะถามต่อไปก็คือ
วัน
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธ
พุธพฤหัสศุกร์วัดปะ
คือหนูมีโอกาสได้
โอเคเดี๋ยวจะสอนวิธีลัดให้
แต่หนูเชื่อวิธีนี้ค่ะเพราะหนูเกิดขึ้นกับเอิงเอิงก็เลยอยากจะบอกกับคำถามพระอาจารย์ต่อค่ะคือหนูมีโอกาสได้รู้จักวิธีเดินจงกรมหนูเดินตอนนั้นมันทุกข์มากค่ะก็เดินอย่างเดียวตอนแรกๆอะค่ะก็เดินไปแล้วก็คิดไปเกิดแบบว่าร้องไห้เลยก็มีค่ะแต่เหมือนเรารู้วิธีว่าเราจะมาดับที่ความรู้สึกที่เท้าหนูทำอย่างนี้ อุ๊ยเสียงหนูก็ดังอยู่นะ หนูอ่าเดินไปวันแรกๆอะค่ะคิดแล้วก็รู้สึกทุกข์ร้องไห้แล้วก็กลับมาที่เท้าแต่เชื่อวิธีนี้นะคะก็ทำไปเรื่อยๆคิดแล้วก็กลับมาที่เท้าวันหลังๆมันแค่คิดแล้วก็ กระแทกเท้าแรงขึ้นมันก็ดับแล้วแต่มันเหมือนวิธีแบบ รวดเร็วอะค่ะแบบคิดแล้วก็ที่เท้าทำแบบนี้ ประมาณ ห้าวัน แล้วความคิดมันเริ่มน้อยลงแล้วเราเหมือนกลับมาอยู่ที่ความรู้สึกที่เท้ามากขึ้นด้วยความที่พอคิดแล้วทางเดินจงกรมมันบังคับให้ต้องเลี้ยวยังไงก็ต้องหยุดคิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะจนวันหนึ่งไปอิริยาบถอื่น แล้วมีความคิดขึ้นมาค่ะแล้วมันก็เห็นว่ามันดับ ตรงนั้นเลย
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่านี่ที่เอิงทุกข์มาตลอดนี่คือเอิงตามความคิดหมดเลยแล้ววันนี้มันเห็นด้วยตัวเองว่า ความคิดมันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับ แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่เอิงเชื่อความพอเอิงเชื่อความคิดหลังจากนั้นมันพอมีความคิดเหมือนเราก็ ไม่ได้เชื่อมันแล้วแต่ว่าก็ดูมันแล้วก็ดับเป็นปกติแต่ตอนนี้ค่ะชีวิตเอิงอ่ะหลังจากที่ได้รู้วิธีนี้ค่ะก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆแต่รู้สึกว่ามันก็ทรงๆจนชีวิตประจำวันเนี่ยก็ได้เจอสภาวะที่เล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าเนี่ยขณะที่เอิงพูดอยู่เนี่ยค่ะ ก็รู้ว่าตัวเองนั่งแค่นี้ตอนนี้เอิงทำแค่นี้ไปเรื่อยๆทุกวันค่ะพระอาจารย์
เออเออโอเค
ก็เลยแค่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ
อืม
แล้วก็ ประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมไอ้คำว่าทำยังไงต่อนี่แหละ
แต่แต่ก็ตอนที่ไม่เจอพระอาจารย์นะคะก็คือก็คิดว่าจะทำอย่างนี้ไปเรื่อย
อ่า สังเกตอย่างหนึ่งไหม แต่เดี๋ยวนี้มันจะดับไม่ดับก็ได้ แต่เมื่อก่อนถ้ามันดับมันจะดีใจ ใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้ามันไม่ดับปุ๊บก็ก็ไม่ได้ดีใจเสียใจโอเคใช้ได้ละ อย่างนี้ถูกแล้ว
มันไม่ใช่
มันจะรู้สึกว่าความเมื่อก่อนความคิดจะเป็นเราแต่ตอนนี้รู้สึกความคิดไม่ใช่เรา มันเป็นเรื่องของมันในเวลาภาวนาทั้งหมดทุกคนเวลาภาวนาปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้อุปกรณ์พิเศษให้นี่ จะจะให้อุปกรณ์พิเศษให้พอจะฝึกได้ครับ อ่า เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันบางครั้งรู้แล้วมันดับก็ช่างมันบางครั้งรู้ความคิดจะดับหรือไม่ดับเนี่ยเป็นเรื่องปล่อยเขาเลย ไอ้การเดินนี่ก็ปล่อยให้มันเดินไปเลยแต่ไอ้ภาวะรู้เนี่ยเขาเรียกคนใดก็ตามถ้ารู้อย่างนี้จิตมันเริ่มแยกตัวเองเป็น ใช่ไหมมันเริ่มแยกออกไปเฮ้ยเราไม่ได้ไอ้ร่างกายก็เป็นร่างกายไปไอ้ความคิดก็เป็นความคิดไปไอ้รู้ก็เริ่มเป็นรู้ไปมันแยกเป็น มันไม่ไม่ทุกข์แล้วมันไม่ค่อยทุกข์กับไอ้พวกนั้นแล้ว แต่มันยังมีอยู่นะแต่มันเริ่มแยกเมื่อก่อนประมาณว่าเมื่อก่อนมันแบกหมดอะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอยู่นอกจากเรื่องแรงๆมันก็จะมีมีความรู้สึกที่จะเข้าไปแต่มันเข้าไป มันไม่แบก เท่าประมาณเคยแบกร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงเหลือแปดสิบ เจ็ดสิบอะไรไปเรื่อยๆ อยู่ตรงเนี้ยแล้วปล่อยให้ธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นหายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่ามันเริ่มแยกเป็น อ่า พอเข้าใจสองวันเองวะ โอเคโอเคไม่เป็นไร